สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปสอนนะครับของ Thai Tutorial นะครับโอเคนะครับวันนี้เราก็จะมา เริ่มนะครับเป็นบทใหม่การเรียนรู้นะครับของตัว โปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า Vectorworks นะครับ โดย ซีรีส์นี้นะครับก็จะเป็นผมจะทำเป็นซีรีส์ที่คือตัวนี้จะเป็นซีรีส์ Vectorworks เสริมขึ้นมานะครับ โดยซีรีส์นี้นะครับเนื่องจากว่าผมเคยทำในช่อง Channel เก่านะครับ แล้วก็ มันยังไม่จบแล้วมันก็คือเรื่องความชัดเรื่องอะไรพวกนี้นะมัน ผมอยากปรับเป็น HD นะครับก็เลยเริ่มทำที่นี่ใหม่นะครับ เนื่องจากว่าอันนี้ก็เป็นช่องที่เราทำเสริมจากช่องเก่านะครับ โอเคนะครับเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะ ทำความเข้าใจกับมันก่อนนะครับ ถึงโปรแกรมนะครับชื่อว่าโปรแกรมนะครับ Vectorworks เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะโปรแกรมที่ลักษณะว่าเป็นโปรแกรม ตระกูล BIM นะครับก็คือเหมือนกับพวก ArchiCAD เหมือนอะไรพวกนี้นะครับ มันก็สามารถทำนะครับโดยการสามารถเขียนแปลนแล้วก็รูปด้านนะครับรูปตัด แล้วก็ทำขึ้นมาพร้อมๆกันได้หมดเลยนะครับ ในตัวโปรแกรมเดียวนะครับ หรือเราจะเขียนแค่เป็นโปรแกรม สำหรับ 2D อย่างเดียวก็ได้นะครับ โดย ในบทนี้นะ เราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับถึงการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยโปรแกรมเนี่ยมันสามารถเขียนทั้ง 2D และ 3D ได้เลยนะครับเลยอาจจะแบบว่าแบ่งเพราะว่าวิธีการเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะลองทำให้ดูนะครับ แล้วเราก็สามารถ import ไฟล์จาก AutoCAD ได้นะครับ เอามาใช้งานในโปรแกรมนี้ได้นะครับ โดย <coughs> เริ่มแรกนะครับ มาดูหน้าตาก่อนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็น toolbar นะครับก็เช่นก็เหมือนกับโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีคำสั่งต่างๆนะครับ ผมลืมบอกไปอันนี้ที่ผมใช้จะเป็น Vectorworks 2014 นะครับโอเค และที่จะเป็น เครื่องมือมาตรฐานนะครับของโปรแกรมนะครับลักษณะเป็นการใช้งานในเชิง2มิตินะครับ คือ Vectorworks เนี่ยมันจะดีตรงที่คุณสามารถเขียนแค่เฉพาะเป็น2มิติก็ได้นะครับ หรือจะเป็นเขียนแบบเป็น BIM ก็ได้นะครับ ก็เขียนได้ทั้ง2แบบนะครับ ส่วน BIM ก็จะดีหน่อยก็คือ มันก็จะสามารถคือ ทำแปลนรูปได้รูปตัดนะ แล้วก็ใส่กรอบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็น working area นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับโปรแกรมลักษณะเนี่ยก็จะคล้ายๆกับโปรแกรมพวก Illustrator นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็น Tool Series นะครับ คือเช่นแบบว่า i2 set นะครับ ก็คือเหมือนกับว่า เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ เช่นแบบว่าอุปกรณ์สำเร็จรูปเครื่องมือนะครับนี่นะครับ จะเป็นการขึ้นผนังอะไรอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ ที่ขึ้นแหมไฟนี่มีพวกแบบ ผนังสำเร็จรูปอะไรเงี้ยก็มีให้นะครับ ระยะนะครับ งานโครง finishing อะไรต่างๆนะครับ โอเค งานเรียกว่างานทาง sanitary นะครับ แล้วก็พวกกับเครื่องกลนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถ โทษที เราก็สามารถ เลือกใช้นะครับ ตามที่เราต้องการได้นะครับโอเค ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นกระดาษที่เราทำนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ข้างนี้นะครับ มันก็จะเป็น ตัวนี้มันก็จะเป็นลักษณะของตัว info object เช่น ผมเขียนเส้นเข้าไปนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับว่า x เท่าไหร่ y เท่าไหร่นะครับนี่ เราเลือกถ้าเป็นจุดนี้นะครับ ยาวยาวเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ องศาเท่าไหร่นะครับนี่สมมติว่าผมเป็น 45 ก็เป็นการใส่ค่าองศาอย่างนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการแบ่ง ลักษณะของ class layer นะครับต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันในแต่ละส่วนนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นเหมือนกับnavigation ก็คือเป็นเหมือนกับตัวรายละเอียดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างอย่าง class นะครับมีอะไรที่ใช้อยู่นะครับ จะเปิดจะปิดนะครับ จะไม่ใช้งานนะครับนี่จะปิดตาเปิดตาอย่างนี้ก็ได้นะครับ layer นะครับจะมีอะไรนะครับ เป็นซ้อนทับกันไปนะครับ ก็เป็น layer เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแผ่นใสนะครับ ลักษณะการ layer นี้ก็จะเหมือน ในพวกโปรแกรม AutoCAD นะครับใครที่ใช้นะ โอเค ส่วนตัวนี้เดี๋ยว ค่อยสอนแล้วกันนะครับ แล้วก็ เป็นรายต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น resource browser คือเป็นพวกเหมือนกับ เป็นประมาณว่าข้อมูลเพิ่มเติมอะไรที่เสริมเข้ามานะครับนะครับ ส่วนหน้าต่างที่มันขึ้นมาเมื่อกี้อันนี้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะว่า โดยโปรแกรม Vectorworks เนี่ยสามารถ ตั้งค่านะครับให้มันเป็น เรียกว่า save ทุกๆเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับจะคือคำสั่งนี้จะเซฟทุกๆ15 นาทีนะครับ แต่เราก็สามารถปรับค่าได้ไปเดียวไปที่ setting นะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมาตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถปรับได้ว่าเราจะเป็น 4 นาทีก็ได้นะครับ หรือเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ auto save หรือเราจะไม่เอา auto save ก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าให้ auto save นะครับ เนื่องจากว่าบางทีเวลาการทำงานเนี่ยเวลาเรารันไปเรื่อยเราอาจจะลืมเซฟนะครับ สองนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะว่าติ๊กเนี่ยคือติ๊กถูกก็คือ confirm ก็คือมันจะขึ้นก่อนทุกครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดกับไม่อยากให้ มันขึ้นเวลาเรากวนเวลาทำงานแล้วก็ติ๊กถูกคนนี้ออกไปนะครับ ก็เลยไม่ confirm ก็จะเซฟทับไปเซฟไปเรื่อยๆนะครับโอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเซฟทับไฟล์ต้นฉบับไปเลยนะครับ นั่นก็คือเซฟปุ๊บก็ทับทับทับไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะเป็นเซฟ auto save backup นะครับ ก็คือต้นฉบับเช่น สมมติว่าผมเปิดไฟล์ A1 มานะครับ A1 มา ถ้าเรากดตรงนี้หมายถึงว่า มันก็จะเซฟทับ ไฟล์ A1 นั้นไปนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ มันแค่เป็นลักษณะเป็น backup นะครับ โดย backup เนี่ย จะไม่ได้ 2 อย่างก็คือ 1 อันนี้เป็น backup ที่ เกิดขึ้น ในโฟลเดอร์เดียวกับ backup ต้นฉบับนะครับ สองถ้าเราที่ตรงนี้เราก็สามารถ เรียกว่า เป็นไฟล์ backup ที่ไปสร้างเป็นไฟล์ backup ใน Vectorworks Backup ใน Document นะครับเราก็เลือก2อย่างนะครับ แต่ก็แนะนำว่า ให้เป็นใช้ที่เดียวกันนะครับ เวลาเราจัดหมวดหมู่ไฟล์เนี่ย มันก็จะง่ายนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ ขอยืนยันตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งตัวนี้ แต่ว่า yes ไปนะครับผมยังไม่ตั้งไฟล์นะครับ ชื่อเอกสารผมตั้งชื่อว่า A1 นะครับ สมมติโอเค ผมก็บันทึกนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็นเรียกว่าการใช้งาน ในส่วนของตัวเกี่ยวกับ Documentary นะครับ โอเคนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ คือในบทนี้จะเป็นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพยายามใส่รายละเอียดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปกันช้าๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีส่วนไหน ผมลืมบอกตัวนี้ไปโทษที ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรียกว่า snap นะครับ คือเราสามารถตั้งค่า snap ของตัวการใช้งานได้นะครับ โดย ลักษณะแบบต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ attribute ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าเราจะสามารถ สร้างลักษณะตัวนี้เส้นหรืออะไรแบบนี้นะครับ ให้อยู่ที่เราต้องการได้นะครับนี่นะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็เราสามารถสร้างได้ ตัวนี้จะเป็นตัว ลักษณะจะเหมือนกับตัว โปรแกรม Illustrator นะครับโอเค ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัว hatch นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเส้นนะครับ โอเคนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวไง เรามาเรียนรู้กัน ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ งั้นก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับผม